Up on the mountain, see down below. It's easy to lose yourself, I know. Can't hear what you're
สวัสดีครับ poothewall นะครับวันนี้ ก็ น้ำตกดะโต๊ะกุยนะครับ คือ วันนี้เปลี่ยนขี่มอไซค์มานะ คือไม่ได้ถ่ายอะไรมากมายนะก็เนี้ยคนที่ร่วมทริปมาเนี้ย มาเป็นลูกทริป นะ ก็ มาดูว่าเป็นลูกทริปเป็นยังไงบ้างคือแบกของตัวเองมาอย่างเดียวนะครับ ก็ ไอ้สัตว์ เดิมหน่อยเดียวเหนื่อยจุ๊บหาย นะ น้องบอกเดินตามทางไปเรื่อย นะครับ ก็4 กิโล ขึ้น2ลง2ประมาณนั้นนะครับ ถึงที่พัก แล้วจากที่พักก็ไปน้ำตก2 กิโล แต่น้องบอกเดิน2 ชั่วโมงนะครับ ก็ประมาณนี้ นะครับ ก็วันนี้ขี่ xmax มายาวๆเลย นะครับ ตอนนี้หลงทางอยู่ ไม่รู้ไปทางไหนนะครับ ยังไงเดี๋ยวก็ดูตามทางไปด้วยนะ ครับตอนนี้ลืมอัดคลิปเลยยาวเลยเหนื่อยทางแม่งยังหมด <laughs> อากาศร้อนอากาศร้อนนะครับ ก่อนที่เราจะไปกางเต็นท์มันจะมีผ่านน้ำหน่อย
ถอดรองเท้าไหมคะ
ถอด มันแห้งยากอะ นี่นะเดี๋ยวไปดูการข้ามน้ำเดี๋ยวผม ถอดรองเท้าก่อน อ่ะตอนนี้เขาข้ามหมดแล้วเหลือเราแล้ว โอ้น้ำเย็นดีว่ะ นะ นี่ทาง มีปลาด้วย โอ้โหเกียร์ มันจะล้มเพราะถือกล้องนี่แหละ โอ้อยากเล่นเลยอะเย็นอาโห
ตกใส่ถึงว่าไป
โอ้
พ่อเร็วพ่อ
เดี๋ยวไปดูที่พักดีกว่า เปลี่ยนแผนนะครับ ยังไม่ไปเล่นน้ำก่อนร้อนที่หมายเลย นะ
ก็เที่ยวเสร็จก่อนแต่ว่าเราว่าต้องเข้าเรื่องตรงนี้แหละตรงนี้ เราค่อยเดินกลับมาเราเดินไหม
ชื่นใจ
คือถ้าให้เราไปกางเต็นท์ก่อนก็ มัน
โอ้ ครับเดี๋ยวไปกางเต็นท์ใหม่เนาะ อ่ะครับตอนนี้เราก็ ไม่ได้ถ่ายอะไรมากนะเราก็มาถึงที่พักนะ นี่แหละ ประมาณนี้นะครับกางกันไปแล้วนะครับตอนนี้ก็รอไป น้ำตกนะข้างบน นี่อันนี้น้องเดี๋ยวผมมาทิ้งเฟซของน้องไว้ให้นะครับใครจะมาติดต่อ
ครับผม
เฟซอะไรนะ
ก็ชื่อน้ำตกอะครับ
เสือน้ำตกเลย
ใช่ครับ
เดี๋ยวผมจะเอาเดี๋ยวแปะให้แล้วก็ทิ้งลิงก์ไว้ให้เดี๋ยวให้นะครับนี่ก็เดี๋ยวโดนน้องหลอกแล้วบอกเดิน2
เอา ครับ
ชั่วโมงทางลับๆไปดู
ไม่ ไม่ใช่ครับพี่เขาเดินเดินแบบคือไม่มืออาชีพอะเอาตรงๆคือแบบ
<laughs> ไม่มืออาชีพด้วย <laughs> โอเคครับเดี๋ยวไปดูทางดีกว่านะ <laughs> เดินมาระยะหนึ่งก็จะเดินเลาะอย่างเงี้ย เนี่ย แบบเนี้ย ไงต่ออ่ะ
ปลามีแล้วเนี่ย โอ้ พ่อแห่ดีกว่ามั้ย
ครับลูกหาบอกว่าคนน้ำบอกว่าเดี๋ยวนี้ จะต้มปลาให้กินครับ จะว่าวหรือจะได้ ครับหว่านแหน้ำตกนะครับมาดูครับ เฮ้ย ได้อะ
ไปไหนอ่ะ
เฮ้ยได้ไหมเอางี้นะ
ได้
ได้ไหม โอ้โหปลาตาบอดไม่ติดนะครับ <laughs> ดูอีกโครมนึงอีกโครมนึง
รู้สึกว่ามันได้ไม่ใช่เหรอ
โคมสองครับโคมสองมาดูกันว่าจะได้หรือไม่ได้ วันนี้อดกับข้าวครับไม่ได้แดกอะไรครับวันนี้ <laughs> แล้วก็คุยไว้เยอะว่าไปป่า
ปลามีเลย
วันนี้ไม่ได้แดกกันกินข้าวเปล่าเขาวันนี้ นะครับเราต้องทางนี้นะครับ ก็คือ น้องคนนำพามาอีกทางนึงทางที่ไม่ต้องโรยตัว
เนาะ
ใช่
อยากไปโรยตัว
<laughs> หนักเหรอ หนักว่ะ พาเขาไปล่ะ เดี๋ยวพี่ตัดแล้วตรงนี้ไปพี่ไปได้ ครับ
เดินรอด เดินไปก่อนไปรอข้างหน้า
ข้างหน้ามีที่เล่นน้ำเหรอ ข้างหน้ามีที่เล่นน้ำอีกป่ะ ครับ ครับดูทางครับ <laughs> ไม่ได้พามาเลยตัวครับแต่พามาทางน้ำ
ถอยหลังมา ไปถอยหลัง โคตรดีอ่ะ ถอยหลังมาถอยหลังมาแล้วเอาขาดัน เออ มา
แค่ทางนะเหมือนคนนำเอาเรามาเชือดอะ ดูดิ โอ้โห เอ้ยไอ้ชอบหนุกหนุกเด่น นะโอ้โห โอ้โห เดี๋ยว ค่อยถ่าย เดี๋ยวคนนำเรา คือวันนี้ไม่ได้กินข้าวกูว่าดูท่าแล้วอะ ไหวไหมได้ทีอะ
ไม่อยากเป็นกล้วยมันไม่คนตัวยาก
ได้ไหม
ได้ครับ
จริงมั้ยน่ะ ไอ้เหี้ย ไม่ได้ดิ
ได้เป็นตัวเล็ก
โอ้โหตัวน้อยเดียวเงี้ย ปลาตาบอด ไอ้เหี้ยเอ้ยคนนำพามาเชือดว่ะกูว่าเนี่ยดูแล้วอ่ะ
ฮะ
ดูดิ โอ้ย
การเป็นไง
รองเท้าเราลื่นไม่เหมือนของเขาอะเนี่ยอย่างเงี้ยเกาะ ไม่หันมามองแล้วเหมือนมันไส้เราเนี่ยสะใจไงเว้ย โอ้โห ทางมันจริงๆนะคิดว่าตอนนี้โอ้โห คุ้ม บอกเลยคุ้ม นี่ดูดิทางอ่ะ กำลังมาแล้ว โอ้โหนี่ชาโค ลื่นชิบหายนะ นี่ คนนำแม่งไปทางลัดเลยแล้วก็บอกให้เรามางี้เร็วจริงๆ เป็นไงครับ วันนี้ได้กินปลาละ ฮะ โอ้โหตัวเบลอเลยสิพอไหมเนี่ย
จะมีสองตัววะ
ไหนไหนดูเนื้อกระเป๋าดิ
อันนี้ตัวมันไม่ใหญ่ มันมีโปรตีนสูง
อ๋อ เอาไหนดูเนื้อกระเป๋าดิ
โอ้ยถึงแล้วน้ำตก ถึงแล้ว
ดูกระเป๋านะดูกระเป๋านะ เห็นมั้ยน่ะผมไม่เห็นเลย เนี่ยที่เด็กน้อยกระโดดอะพี่ตรงเนี้ย
เด็กน้อยกระโดดเหรอ
ใช่
มันกระโดดจากตรงไหน
ฮะฮะ ไม่มาไม่รู้อ่ะ แมวลำคองูครับ เขาเททิปเราไป อย่างไม่มีเยื่อใย
นี่ไงมาเจอกันแล้วนี่ไง
<laughs> โอ้โห ทำ เดี๋ยวเราขึ้นตรงนู้นครับ โน่นจุดไคลแม็กเนิน นี่ตรงนี้คือตรงนี้ นะครับ ไป เดี๋ยวลุยกันเดี๋ยวขอขึ้นไปก่อนแล้วกัน
มีแค่นี้เหรอ
โอ้ยนู่นไงขึ้นข้างบนยังไง โอ้โห อัดไม่ได้ด้วย ไปเดี๋ยวไปขึ้นนู่น ไปสาวเลี้ยงแมวขึ้นไปแล้ว ไอ้เชี่ย
ทำไมเขาทำบันไดแบบนี้วะเนี่ย
คนมาถ้าจบไรเหรอ
ทำไมเขาทำบันไดแบบนี้
น้ำตก มีคนงองแงมีคนงองแงเดี๋ยวไปช่วยก่อนเดี๋ยวช่วยก่อน
กูกลัวแล้วมาจับกูกลัวแล้ว อากาศข้างล่างเป็นไงบ้าง โอ้ยหน้าถอดรองเท้าเลย โอ้เจ็บที่หาย โอ้ยเสียวว่ะ ไม่ได้เลย แล้วก็ข้างขวานี่เหยียบตรงนี้ครับข้างบนนี่
ตอนนี้เราก็ถึงเรียบร้อยแล้วนะน้ำตกเนี่ยนะ ไม่มาไม่รู้ ไม่มาไม่รู้ <laughs> คนละเรื่องกับรูปเลย ใช่ครับ นี่ นี่สวย นะครับเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างต่อนะไม่มาไม่รู้นะครับ ใครเขามานะจริงบอกให้รอบหน้ากูสบายบอกเลยแหละ นะเดี๋ยวไปดูข้างล่างก่อน นะครับเราก็ไม่อยู่ใกล้ตกสุดแล้วนะตอนนี้เป็นไง สวยเวอร์ นะไง ก็บอกให้มากันไม่มานะ โอ้ อะไรที่ฟินมากนะเดี๋ยวก็ไปดู อาจจะโดดน้ำเล่นหน่อยนะแล้วก็ไปดูข้าวเย็นกันดีกว่านะไปกินเต็นท์เลยดีกว่านะอยู่ขอเล่นน้ำจับใจก่อน ครับตอนนี้ถึงที่พักแล้วแยกแยะอาบน้ำทำข้าวนะตอนนี้เราไม่ทำเลยเรามาเป็นผู้กินมั่งแต่แค่หุงข้าวอันนี้เอาหม้อหุงข้าวมาเรื่องของเขานะตอนนี้แม่ครัวกำลังทำข้าวอยู่ แอบดู แม่ครัวทำหมูเสร็จแล้ว คนนู้นนะ ทิ้งหมูไปแล้ว นี่ อันนี้แกงหุงข้าว นี่
อ๋อหมายถึงจะเอาไอ้นี่
นะหมูกับข้าวเยอะเนี่ยนะครับไปดู
ใส่เหรอ
อ่ะตอนนี้เช้าแล้ว9 โมงนะตอนนี้เราจะไปน้ำตกดะโตกุย โดโดโดดะหรือโดวะโตกุยนะ เมื่อวานนี้ไปน้ำตก อะไรไม่รู้แต่ไปคือน้ำตกของสัตว์เป็นลิงชนิดหนึ่งนะที่เราไป นะครับอันนี้ก็จะไป น้องคนนำบอกครึ่งชั่วโมงนะครับ แล้วก็ ตอนแรกนัด8 โมงตอนนี้9 โมงแล้วนะเมื่อคืนฝนตกโหอากาศร้อนมาก ทางก็ โหดอยู่นะ แต่ขากลับบอกเลยว่ากลับที่ออกนะ เชี่ยทางแบบ2 กิโลลงอ่ะ ถ้าใครเคยไปโป่งแงนนะ โป่งแงนเดิน4 กิโลอ่ะ เราขึ้นใช่ไหมส่งลงแบบนั้นแต่ลงชันอีกอ่ะ โอ้โห แล้วก็ นะเดี๋ยวไปดูน้ำตกเลย เราจะไม่ไปรีทางรอบเนี้ยเพราะแบตเตอรี่มาน้อย นะครับเดี๋ยวไปดูด้วย อ๋อ เห็นว่า จะมีที่โหนเชือกบอกด้วยนะเห็นน้องบอกโม้ผมด้วย มีคนนำก็โคตรโกหกใช่ไหม โกหกเรานี่แหละ นะครับ ไหนวะเนี่ย
หลังเดียว
นี่ครับทางลงไปน้ำตก
เฮ้ยต้นอะไรอ่ะ
ดะโตกุยนะครับ
เนี่ยนะ ต้นเลยนะ
ไม่รู้ว่าพี่นี่
มันขี้หมาเลย
เชิญค่ะ
ไปก่อนนะเดี๋ยวถ่าย
เราจะสมน้ำหน้าคนที่ลื่น เหมือนเราเป็นคนโรคจิตชนิดหนึ่งเห็นเขามีความทุกข์คือความสุขของเรา ไม่เป็นไรกับข้าวทำเสร็จหมดแล้วแม่ครัวล้มได้
นี่เราเก็บช็อตเด็ดกันเลยนะเนี่ย
คืออันนี้แม่ครัวคือเหมือนไปเจอจ่ายตลาดที่บ้านดูแต่งตัวดิ
บอกแล้วไม่ใส่ใส่รองเท้าแตะได้บอกได้ได้รองเท้าแตะก็ได้
มันแค่สวนหลังบ้านใช่ไหม
อืม ตายนะ
ไปเลย
ไม่ใช่บ้านผมอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> มาคุณพี่หนูโทษเด้อ
ได้ไปเลย
ลงไปแล้วก็ถึงเลยใช่ปะ
ใกล้ถึงยังนะถึงแล้ว นี่ครับจำไว้นะครับอย่าไปเชื่อคนข้างหลังนะโอ้โห
ใกล้ถึงแล้วนะครับ
หลอกจะถึงแล้วถึงตลอดอะ
30 นาที
ง่ายๆพี่หลับตาเดินยังถูกเลย
โอ้โหล่วงสิหลับตาเดินอะ
โอ้มีหวายรอรับด้วย
ครับก็เดินกันเรื่อยๆนะ อยู่บ้านก็ได้แต่ไม่อยู่ชอบมีความลำบาก ไอเพลงนี้ต้องไปเปลี่ยนใหม่แล้ว ถ้าเราเหนื่อยล้าต้องเดินเข้าป่าคือมึงเดินเข้ามาเนี่ยมึงเหนื่อยกว่าเดิม
ใช่
จริงไหมจริงไหมไม่มีที่ไหนหรอกนะครับ ครับเดี๋ยวต่อไปก็ผมละเดี๋ยวเราตัดซีนเราออกเพราะว่าเดี๋ยวเราล้ม อายเขานะ
ครับ
คือเดี๋ยวรูปที่ผมขึ้นให้นะก็คือ เขาถ่ายกันอะทีมงานถ่ายกันไปแล้วน้องเด็ดกินเลยน้องทำเท้าไงแล้วหลอกให้ผมกินด้วยกินยังไง
เนี่ยคือมันจะเปรี้ยวๆกินแล้วสดชื่น
กินตรงไหนมัน
กินอันเนี้ย
เอาแค่นี้พอนะ
ครับ
อันนี้ดอกกินไม่ได้
กินได้
เหมือน มะปรางเปรี้ยวๆเนาะ
ใช่
ข้าวมะปรางเปรี้ยวเอ้ยอร่อยอ่ะนี่ทิ้งเลยใช่ไหม
ทิ้ง เก็บใหม่
เฮ้ยอร่อยอ่ะ แล้วเดินไปสักพักขี้แตกไง <laughs> เนี่ยเราขึ้นลงมาสุดแล้วก็ ขากลับอย่างเหี้ยเลย ใครบอกเดินง่ายเออถ้าตัวเปล่าเดินง่าย นะแต่น้องบอกว่าน้ำตกดะตกกุยใช่ไหม
ใช่ครับ
ดะตกกุยเนี่ยกางเต็นท์ได้
กางได้ครับ
ประมาณกี่คน
10 คนไม่เกิน10
10 คน
คน
เดี๋ยวเราไปดูว่ามันกางได้จริงไหมนะ แต่เชื่อไม่ค่อยได้หรอกว่าเก่งใช่ไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเชื่อไม่ได้ไม่เป็นไร
<laughs> โอเคโอเค เดี๋ยวเราปิดกล้องเดี๋ยวลื่น อะครับ
นี่นะครับถ้าเป็นหน้าแล้งก็แบบคือเราก็มากางเต็นท์ได้อะไรในจุดนี้ครับใกล้ๆน้ำตก
เนี่ย
คือเราก็แบบ ได้บรรยากาศอะไรไปประมาณนี้ครับ
เฉพาะหน้าแล้ง
ใช่ครับสำหรับหน้าแล้งครับแต่ถ้าหน้าฝนนี่ไม่ได้ น้ำป่าน้ำอะไรครับ
ก็ไปกับน้ำ
ครับ
ไปโผล่ที่ไหนเนี่ย
ไปโผล่นู่นเลยครับแม่น้ำเมย
<laughs>
ชายแดนไทยพม่าเลยครับ
เรียบร้อยนะครับกลางหน้าหนาวอันนี้ใครมามั่งนะใครดาราใครมามั่งนะ
ดาราก็มีพวก พี่แจ็คแป๊บโฮอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็มีพวกพี่ๆยูทูบเบอร์หลายๆคนนะครับ
มาละ
พวกพี่ๆดีเจภูมิแล้วก็
เฮ้ย
อ่า พวกยูทูบเบอร์แถวแถวบ้านนี่ก็เคยมาครับ พวกไมเมสวนอะไรได้แหละครับ
นี่
โจโฉก็เคยมาครับ
นี่น้ำตกบัม โอเคครับเดี๋ยวไปดูน้ำตกดีกว่า เชื่อน้องน้องหลอก น้องจะหลอกทางว่าใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว แต่มันก็เหมือนเดิมครับ ถึงตรงไหน นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน ครับไอ้ย่าเอามาให้กินอีกแล้วกลัวท้องเสียไหมวันเนี้ย
เสีย
สาลี่ไอ้สาลี่นะ
ไม่ใช่
อ๋อ
วิตามิน
วิตามินสูง แต่คำว่าท้องเสียไม่มี
อยู่ข้างในมัน
กินให้หน่อย
แบบเนี้ยข้างในมันจะอร่อย เอากล้องมานี่
อ่ะ
เนี่ยมันจะอร่อยนะพี่
นะ
ผมจะสั่ง
มันเน่าป่ะน่ะ
ไม่เน่า
เราต้องกินไอ้ดำๆมันนะ
มันเป็นวุ้น
มาเนี่ย
มันจะอร่อย
ดิเอามากินดิ
ไม่กิน
เฮ้ยมากินหน่อยดิ อ๋อมา บีบมาหน่อยนะ
อร่อย
เออดูนะดูนะดูหน้าตา ไอ้เชี่ยไม่น่าแดกเลยสัตว์ รสชาติเหมือนแอปเปิลป่า เคยกินแอปเปิลป่าป่ะ รสชาติแอปเปิลป่า อร่อยอ่ะคนละครึ่งเลย
ได้แล้ว
อร่อย ถ้าตรงกลางนี่มันหวานหวานหน่อยได้นะ เนาะไม่หวานเนาะ อร่อยอร่อย ใส่กับนมนะ
ไม่ต้อง
น้ำตาลก็ได้ให้มันหวานหน่อยนะเออ อร่อยอ่ะ กลับไปกลับบ้านได้ไหมเนี่ย อร่อยอ่ะน้ำเนี่ยเดี๋ยวไปดูน้ำตกต่อ มีอะไรกินอีกไหมเนี่ย มีอะไรกินอีกไหมเนี่ย
ไม่รู้ หาหน้า
มารอบหน้านี่ถามของป่าให้กินไหม
ได้
เดี๋ยวดูว่าใครมามั่งไม่รู้จะมาเปล่าแต่ว่าน่าจะมาแหละสวยสวยสวย ครับน้ำตก เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆทางไปก็ลำบาก
ลำบาก
ถ้ามาหน้าฝนสุ่มเสี่ยงจะได้เข้ามาตรงนี้ได้ไหม น้ำมันเยอะ
ถ้าฝนตกหนักๆถ้า ฝนตกหนักๆนี่ ตัวนี้มาได้ครับ แต่ตัวโคนตัววาเมเกียตัวแรกที่เราไปเมื่อวาน
มันจะเข้าไม่ได้
เข้าไม่ได้
แต่เราข้ามน้ำตรงนั้นมานอนได้
ครับ
นี่ แต่ช่วงนี้อากาศร้อนแล้วหน้าหนาวอ่ะ
หน้าหนาวน้ำเยอะ
น้ำเยอะไหม ก็ประมาณนี้นะ
ครับ
แต่แห้งแห้งอ๋อ
มีน้ำตลอดปีครับ
ควรมาหน้าไหนก่อนกัน
ผมว่าหน้าหนาว หน้าหนาวดีกว่า
เหรอ แต่อันนี้ร้อนมันคือร้อนมากเลย
ใช่พี่
เดี๋ยวไปดูรอบ ตอนนี้น้ำตกดะโต๊ะกุยนะภาษา ภาษา บ้านเองว่าไงนะน้ำตกอะไรนะเคมีอะไรนะ
ฮะ
น้ำตกนี่ชื่ออะไร
น้ำตกดะโต๊ะกุย
มาเมื่อกี้ภาษานึง
ภาษาหนึ่งอะไร
ภาษาบ้านเองเรียกอันนี้ว่าอะไร
ก็ดะโต๊ะกุย
เอ้าเหรอ
อ๋อถ้าเป็น ดะโต๊ะกุยก็คือ ถ้าแปลเป็นภาษาก็ภาษาไทยก็แบบประมาณว่า บ่อน้ำของสัตว์อะไรประมาณนี้ครับ
สัตว์อีกแล้วเราไปแล้วก็สัตว์
ก็สัตว์เนี่ยโอ้
นะครับก็ดูข้างหลังไปนี่ประมาณนี้ ลื่นที่หมาย นะครับแนะนำนะรองเท้าที่ดีที่สุดในตอนนี้ก็คือ
รองเท้ายางครับ
นันยางดีสุดละบอกให้
ใช่
นะครับดูไปนี่ วิวให้สวยก่อน เดี๋ยวค่อยโม้ เมื่อกี้โดนหลอกโดนกินลูกเดือยไปครับเมื่อกี้นะแล้วก็บอกลูกพับชิบหาย กินหมดแล้วอ่ะ
คือผมไม่ได้หลอกครับคือพี่เขาชิมดูแล้วครับพี่เขาก็ติดใจแล้วพี่ก็ขออีกนะผมก็ให้เขาอีก
อ๋อเหรอ ดูรอบๆนะครับ รอบแม่งหลอกใช่ไหมคือเอาเหมือนที่ผมเคยบอกนะการเดินป่าหาความจริงใจไม่ได้เลย <laughs> นะเดี๋ยวไปเล่นน้ำกับเขากันนะครับหน่อยเดี๋ยวเราไปเปิดกล้องตรงนี้ก่อน
พี่ไม่ต้องไปก็ได้ครับเดี๋ยวก็หาว่าผมหลอก
เฮ้ยไปดิวันนี้โอ้มาถึงขนาดนี้แล้ว นะครับไม่ต้องไปถึงประเทศนอกครับประเทศไทยก็สวยครับ
ใช่ครับ
ขอให้คุณเปิดใจก็พอ
ครับ
<laughs> อ่ะนี่ เดี๋ยวไปนั่งกับโม้น้องต่อนะเดี๋ยวไปเล่นน้ำก่อนดีกว่า ครับตอนนี้เราก็มาเล่นน้ำนี่เราเข้านะเนี่ยน้องอ่ะ นะคนน้ำโดนไปละไปจะโดดละเห็นป่ะไม่รู้นะตรงไปนี่ว่ะ โดดเปล่า <laughs> ใหญ่เราคิดว่าโดดไม่โดดนะครับ นะครับน้ำตกนะโดดคุยนะอันเนี้ยนะครับมันมาอย่างนี้เลยฟิลนะครับ ก็ ครั้งหนึ่งในชีวิตนะ ไม่รู้ว่า มีเงินเยอะมาได้เปล่า ครับเดี๋ยวก็ รายละเอียดอะไรต่างๆก็เดี๋ยวไปบอกใน ไหน แล้วว่าติดต่อยังไงอะไรไงนะ แต่ นะก็ เดี๋ยวร้อนแหละไอ้เนี่ยแย่แล้วเนี่ยเดี๋ยว ถ่ายภาพไปดูบ้างก็เดี๋ยวไปถ่ายทำ ก็เดี๋ยวไป ดูทางออกไปหน่อยดีกว่าว่ามันโหดขนาดไหน2 กิโลทางออกอ่ะ เดินมา4ทางออกขึ้นเนินมา2 feel คล้ายๆนะ โป่งงั้นแต่ชันกว่าชันกว่าเยอะ นะครับเดี๋ยวไป ดูทางออกกันหน่อยนะครับ เนี่ยครับทางก็ จะประมาณเนี้ย เนี่ย ผมเปรียบเทียบได้เลยเนินมรณะย่อมๆ น่าจะลงเดินแบบเนี้ย นะ นู่นที่เรานอนล่างนู่นเห็นป่ะไม่รู้ ตรงแถวต้นกล้วยครับ เนินมรณะย่อมย่อม นี่ครับทางก็จะขึ้นประมาณเนี้ย ขึ้นก็ขึ้นก็ขึ้นอย่างเดียวเลย นี่ครับก็เดินออกมาจากข้างนอกแล้วนะนี่ก็จะกลับแล้วนี่ จับงอกไฟเข้ามาของอ่ะให้เลยนะนี่ ใบเท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้
ไม่แพง
จำไม่ได้เดี๋ยวต้องมาดูก่อนเพจมันซื้อนานแล้ว ไอ้บอกใบนี้ไม่ได้ใส่นะแล้วก็ให้เด่น power bank ไปอันนึงนะครับก็ไม่มีอะไรแล้วคลิปนี้ บอกเลยว่าทาง4 กิโลไหม4ได้ไหม
ได้4 โล
4 กิโลก็ทางดินทางถนน2ทางลงอีก4ไอ้2เป็น4ก็ นะมาเองเดี๋ยวรู้ มาเองเดี๋ยวรู้นะแล้วก็ยังไงก็ ทางไอ้เหี้ยบอกเลย
เจอกันครับ
เหี้ยช้ำช้ำนะก็ยังไงก็ ฝากอย่าลืมกดแชร์ครับ
พี่เอาโม้พี่เอาโม้
นะติดตามด้วยนะpoothewallนะครับ เจอกันคลิปหน้า